ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูภาพบรรยากาศล่าสุดกันที่จังหวัดอ่างทองนะคะอย่างเมื่อคืนกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกนะเพราะว่ามีแนวกระสอบทรายสำหรับกั้นน้ำอยู่ที่บริเวณใต้สะพานฝั่งตะวันออกหน้าศาลากลางจังหวัดเนี่ยเกิดการทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วค่ะก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลลงมาด้านล่างแล้วก็เสี่ยงที่จะพังทลายลงมาได้ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะจากคุณสมรรัตน์รุ่งมณีรายงานสดมาจากจังหวัดอ่างทองค่ะคุณสมรรัตน์คะเชิญค่ะ
ค่ะขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองหรือที่เรียกกันว่าสะพานป่าโมกนั่นเองนะคะ ขณะนี้ค่ะมีบิ๊กแบ็คขนาดใหญ่นะคะมาเรียงไว้เป็นแนวทางเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็น้ำได้ทะลักเข้าท่วมมาอีกนะคะแล้วก็มีการเร่งนำเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆนะคะเพื่อที่จะนำบิ๊กแบ็คมาซ่อมตรงที่รูรั่วด้วยค่ะซึ่งย้อนกลับไปเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นค่ะเมื่อแนวกระสอบทรายสำหรับกั้นน้ำบริเวณใต้สะพานฝั่งตะวันออกหน้าศาลากลางจังหวัดนะคะเกิดการทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วค่ะทำให้น้ำไหลบ่าลงมานะคะแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะพังทลายลงมาได้ด้วยถือว่าเป็นจุดสำคัญของศูนย์ราชการและโรงพยาบาลด้วยค่ะ บาลเมืองอ่างทองค่ะร่วมกับอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะระดมกำลังเข้าดำเนินการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนค่ะโดยต้องแข่งกับเวลาเนื่องจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงจึงสามารถอุดแนวรั่วแล้วก็เสริมแนวกระสอบทรายให้แข็งแรงได้สำเร็จท่ามกลางความโล่งใจของชาวบ้านที่มาเฝ้าดูสถานการณ์นะคะประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันค่ะน้ำท่วมผิวการจราจรทางหลวงหมายเลขสามสิบสามป่าโมกสุพรรณบุรีค่ะทั้งสองฝั่งปริมาณน้ำราว สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ขอให้ผู้ที่จะเดินทางผ่านเส้นทางดังกล่าวตรวจสอบเส้นทางเลี่ยงนะคะสามารถใช้เส้นทางได้อย่างถ้ามาจากอยุธยาแล้วก็แยกถนนสายเอเชียแยกทับน้ำค่ะจะไปสุพรรณบุรีนะคะใช้เส้นทางหลวงสามศูนย์เก้าอยุธยาแยกป่าโมกให้ไปเข้าตัวเมืองอ่างทองออกแยกป่างิ้วไปอำเภอวิเศษค่ะแล้วก็ออกสุพรรณบุรีค่ะแต่ว่าถ้าหากมาจากสุพรรณบุรีนะคะให้ใช้เส้นเส้นทางค่ะสายโพพระยาท่าเรือเข้าเมืองอ่างทองนะคะแล้วก็จากผักไห่ไปอ่างทองค่ะให้ใช้เส้นแยกหน้าโคกเข้าอำเภอวิเศษเข้าตัวเมืองอ่างทองย้ำเลยนะคะว่าถ้าไม่ไหวค่ะอย่าฝืนค่ะไม่คุ้มกับค่าซ่อมรถแน่นอนนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบเส้นทางกับกรมทางหลวง ที่หนึ่งห้าแปดหกได้เลยนะคะถ้าเกิดสมมติว่ามีข้อสงสัยค่ะซึ่งปริมาณน้ำดังกล่าวนะคะมาจากน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาล้นถนนสายอ่างทองป่าโมกสายเก่าช่วงหมู่ที่หนึ่งตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกเข้าตำบลนรสิงห์แล้วก็ตีอ้อมเข้าตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกขอให้พี่น้องชาวตำบลไผ่ดำนะคะแล้วก็ตำบลหัวตะพานค่ะเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำด้วยแล้วก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจะมีการประชาสัมพันธ์ต่อไปค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะที่ติดตั้งไว้ใกล้จุดเกิดเหตุนะคะก็ต้องทำงานอย่างหนักค่ะเนื่องจากมีขยะพลาสติกเข้าไปอุดตันบริเวณปากท่อสูบน้ำจนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอ่างทองค่ะต้องดำน้ำลงไปเอาขยะออกนะคะเพื่อที่จะให้เครื่องสูบน้ำสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติขอความร่วมมือจากประชาชนนะคะให้งดทิ้งขยะพลาสติกลงในท่อระบายน้ำโดยเด็ดขาดนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้อุดตันท่อแล้วก็ทำให้เครื่องสูบน้ำเสียหายได้ค่ะ ไปฟังเสียงสะท้อนจากชาวบ้านนะคะแล้วก็ความกังวลในระยะยาวค่ะชาวบ้านในพื้นที่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะถึงปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนานโดยระบุว่าถนนบริเวณเหนือสะพานค่ะมีสภาพไม่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความกังวลว่าอาจจะพังเสียหายหนักในปีถัดไปด้วยการป้องกันด้วยกระสอบทรายที่เคยทำมาหลายปีนั้นนะคะในปีนี้ค่ะไม่สามารถต้านทานได้เนื่องจากกระแสน้ำที่รุนแรงทำให้การป้องกันพังทลายของน้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่ค่ะ
ก็น้ำมันมันมาจาก เนี่ยเหนือสะพานไปอ่ะมัน สถานที่มันถนนมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ ถนนมันเหมือนว่าจะพังไม่พังแหละปีปีหน้านี่ก็จะสร้างเขื่อนแล้ว แต่ว่า มันกันไม่อยู่มันมันพังไง มันแบบว่า แผ่นซีเมนต์ถนนพื้นถนนมันเปิดเลยเพราะธรรมดาเขาก็เอากระสอบทรายไปกั้นไว้ มันเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วตรงเนี้ย นี่ว่าปีนี้เอาไม่อยู่เพราะว่าน้ำมันแรง แล้วก็กระสอบทรายมันก็พัง ก็น้ำก็ทะลักเข้าตรงนี้ ก็หนักเลยตรงนี้
เนี่ยตรงตรงตีนสะพานตรงเนี้ยจ้ะมันแตกอีกแล้วว่ะตรง barrier ที่เขากั้นไว้อะแล้วมันเนี่ยมันทะลุออกมาข้างๆอย่างเงี้ยแล้วมันตรงนั้นอะมันเยอะ แต่ก็ยังไม่เห็นมีใครมาเลย
กลัวไหมกลัวว่ามันจะท่วมถึงเราไหมตรงนี้
ท่วมเมื่อเมื่อวันที่พังก็ท่วมจ้ะ ท่วมมาถึงร้านแต่ว่ามันทะลุออก
แล้วมีหน่วยงานเข้ามาช่วยยัง
มีจ้ะ เขาก็มากั้นกันเลยเขาก็เต็มที่แล้วล่ะมันก็ได้เท่านี้แหละ
แล้วที่บ้านท่วมไหม
ท่วมท่วมวันที่น้ำพังเข้าตลาดอะจ้ะท่วมแต่ว่าพอพอน้ำแห้งเขาก็ดูดอยู่
สำหรับสถานการณ์น้ำโดยรวมนั้นนะคะจากข้อมูลล่าสุดเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทค่ะได้เพิ่มการระบายน้ำเป็น สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ระดับน้ำที่สถานีชลมาศ ซี เจ็ด เอ หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองสูงถึง เก้าเมตรสี่สิบเก้าเซนติเมตรที่ระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งเกินกว่าระดับวิกฤตที่ตั้งไว้ แปดเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะทำให้พื้นที่จังหวัดอ่างทองนะคะยังคงมีน้ำท่วมขังใน สี่ อำเภอ สามสิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่บ้านได้แก่อำเภอเมืองอำเภอป่าโมกอำเภอวิเศษชัยชาญและอำเภอชัยโยมีบ้านเรือนประชาชนนะคะถูกน้ำท่วมไปแล้วกว่า ห้าพัน หลังคาเรือนค่ะโดยภารกิจการป้องกันน้ำท่วมยังคงดำเนินต่อไปค่ะโดยรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและเจ้าหน้าที่ยังคงอยู่สู้จนกระทั่งสามารถวางบิ๊กแบ็กลูกสุดท้ายได้เมื่อเวลาตีสี่สี่สิบที่ผ่านมานะคะซึ่งเป็นการสิ้นสุดภารกิจในวันที่สามค่ะ ล่าสุดนะคะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองแจ้งเข้ามานะคะว่าให้เลี่ยงเส้นทางข้ามประตูระบายน้ำบางแก้วที่ตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองชั่วคราวค่ะเนื่องจากมีน้ำล้นถนนในส่วนของการให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานราชการต่างๆนะคะก็ยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างเช่นในช่วงบ่ายนี้นะคะรัฐมนตรีผู้ช่วยนะคะรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะจะเดินทางมาที่วัดอัมพวันจังหวัดอ่างทองเพื่อตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัยค่ะพร้อมกับแจกถุงยางชีพด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสมรรัตน์รุ่งมณีนะคะรายงานสดมาจากในพื้นที่ของจังหวัดอ่างทองนะคะที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลล้นตลิ่งเข้ามาเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนรวมถึงถนนต่างๆด้วยนะคะ